คุณธรรมนำใจใช้ชีวิตพอเพียงหลีกเลี่ยงอบายมุขท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์สำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 กรมประชาสัมพันธ์ จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการ พุทธธรรมนำชีวิตครับ
ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยม ท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการพุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพ พระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโร วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันจันทร์ ที่ 30 เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 นะถ้าพูดถึงการนับถอยหลังหรือเราเรียกว่าเคาน์ดาวน์ นี่ก็ นับถอยหลังได้แล้วนะวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสิ้นปีเก่า ก็คือวันที่ 31 ธันวาคม ญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งหลายต่อหลายคนนี่ก็กำลังเดินทางกลับ ยังภูมิลำเนาของตนเอง นะแต่ช่วงนี้เขาบอกช่วง 7 วันอันตราย เพราะว่าดูข่าวแล้วบางคนนะยกตัวอย่าง โยมแถวเขาแก้วหรือแถวไหนอ่ะ นะขับรถกลับแต่ว่าไม่ถึงบ้านโยม นะประสบอุบัติเหตุ นะอยู่ข้างทางบ้างอะไรบ้าง ก็ น่าแสดงความเสียใจด้วยน่าเสียดาย ที่ตั้งใจจะกลับไปสู่อ้อมกอดของคนในครอบครัว แต่ก็กลับไม่ถึง นะมีเหตุที่เรียกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นซะก่อน นะช่วงนี้เนี่ยอันตรายเพราะว่ารถลาเนี่ยเยอะบางที รถวิ่งเข้าวิ่งออกโยม ความหลากหลาย มีมากมาย ดังนั้นแล้วเนี่ยการดูแลตัวเองในจุดนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ญาติโยมทั้งหลาย ยังไงก็แสดงความเสียใจและแสดงความห่วงใย กับทุกๆชีวิตด้วยแล้วกัน ที่กำลังมุ่งหน้าเดินทางกลับยังภูมิลำเนาของตนเอง นะเพื่อไปหาคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย นะ ที่จะขอรับพรในช่วงของเทศกาลปีใหม่ นะ ก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังโยมเพราะว่าเอาจริงๆเดี๋ยวนี้นี่การขับรถขับลานี่ ไม่ว่าใครก็ขับได้โยมแต่จะขับได้ดีแค่ไหนอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง นั้นอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ถ้าประมาทเพียงเสี้ยววินาที มันก็ก่อให้เกิดความเสียหาย แก่ชีวิตของตนเองได้ นะในส่วนของภาครัฐเองเขาจึงพยายามรณรงค์ นะว่าง่วงไม่ขับ เมาไม่ขับโยม ตรงนี้สำคัญ เพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ย ไอ้คำว่าง่วงไม่ขับเนี่ยบางคนคิดว่ามันอีกนิดเดียว นะเดี๋ยวก็จะถึงแล้ว นะง่วงแสนง่วงแต่ว่าคิดเสียแต่ว่าอีกแป๊บเดียว นะแป๊บเดียวก็จะถึงบ้านแล้วทนอีกหน่อยทนอีกหน่อยบางทีร่างกายมันรับไม่ได้ อาตมาเคยสมัยเป็นฆราวาสนี่ ทำงานนี่คนขับรถส่งน้ำแข็งเนี่ยโยม นะรู้จักกันบรรทุกน้ำแข็งเต็มคันรถเลย ประเภทว่าตื่นตีสามอ่ะโยม ตื่นตีสามเพื่อไปรับน้ำแข็งแล้วก็ส่งตามร้านค้าต่างๆเมื่อก่อนนี้ก็ส่งอยู่นู่นน่ะแถว เทคโนโลยี พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังแถวดังโซนนู้นน่ะ เพียงแค่เสี้ยววินาทีโยมจังหวะที่ร่างกายมันง่วงนะ ขับรถอยู่นี่หลับวูบเดียวเท่านั้นรู้เรื่องเลย นะรถนี่ปีนข้ามเกาะไปอีกฝั่งหนึ่งเลยแต่ว่าโชคดี นะต้องบอกว่าเจ้านายแต่มาสมัยนั้นเนี่ย ไม่ได้รับอันตรายอะไร โยมโชคยังเข้าข้าง แต่รถนี่พังเลย นะมันกระโดดข้ามเกาะกลางถนน ไปอีกฟากฝั่งเลยเนี่ยหลับวูบเดียว เพราะฉะนั้นจึงกล่าวกับท่านผู้ฟังทั้งหลายว่า นะยังไงก็ให้ความเห็นเตือนลูกหลานเนาะว่าง่วงก็จอดนอนเถอะโยม สักชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆมันถึงบ้านช้าหน่อยแต่ชัวร์อาตมาว่ามันน่าจะปลอดภัยกว่า นะกว่าที่เราจะฝืน นะฝืนที่จะขับรถขับลาเพื่อจะไปให้ถึงทันเวลาท่วงที แต่บางทีอย่างที่บอกว่าเมื่อร่างกายมันฝืนมากเนี่ยบางทีร่างกายมันรับไม่ไหว พอร่างกายมันรับไม่ไหวมันก็เกิดอุบัติเหตุอย่างที่ท่านทั้งหลายได้เห็นกันในข่าวคราวต่างๆนะเกิดขึ้นอย่างมากหลาย ก็แสดงความห่วงใย เพราะว่ากลับบ้านทั้งทีเนี่ยโยมก็อยากให้ถึงบ้านเนาะ ไม่ใช่ว่ากลับบ้านทั้งทีสุดท้ายนะวันปีใหม่ที่ตั้งใจเฉลิมฉลองกันระหว่างครอบครัว นะ กลับต้องมา เฉลิมฉลองนะที่วัดแทนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม แทนที่จะได้กลับบ้านกลับช่อง ไปสู่อ้อมกอด นะของพ่อแม่แม่พ่อแม่บางทีตั้งหน้าตั้งตารอคอยลูกนี่ บางคนทำงานสิ้นปีได้โบนัสนี่ มีเงินเป็นกอบเป็นกำที่จะกลับมาบ้านมาทำขนมข้าวต้มเลี้ยงดูกัน แต่สุดท้ายเนี่ยเงินที่ได้มากลับไม่ได้ใช้ นำมาจัดงานที่ใครต่อใครต่างไม่ปรารถนา มันเป็นอย่างนี้โยม นะดังนั้นจึงกล่าวย้ำนะสำหรับผู้ที่เดินทาง อาจจะมีใครบางคนที่กำลังขับรถอยู่ในช่วงเช้าของวันนี้ก็ได้ นะขอแสดงความห่วงใยผ่านสวท.สุโขทัย นะไม่ว่าตรงไหนที่จะรับสัญญาณได้ นะก็ขอให้เดินทางกลับอย่างปลอดภัย นะย้ำว่าง่วงไม่ขับ เมาไม่ขับ นะประเภทง่วงไม่ขับเมาไม่ขับเนี่ยแหละโยมสำคัญโดยเฉพาะคนเมา นะเพราะว่าการที่ขับรถในขณะที่เมาอย่างเมื่อวานจะมาไป จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยไปวัด กุญชรทรงธรรม ที่จังหวัดพิษณุโลกนี่ช่วงแถวพรหมพิราม มอเตอร์ไซค์นี่โยมขับอยู่แทบจะเลนกลางเลย นะ อาตมาขับตามหลังไปเนี่ยคนขับเนี่ย อาตมายังบอกคนขับว่าคนขับมอเตอร์ไซค์น่าจะเมา เพราะดูแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ริมโยมเข้ามาอยู่เกือบถึงเลนกลาง นะแล้วก็ขับรถสายไปสายมาผู้ชาย น่าจะกำลังตึงๆเลยอาตมาว่านะ เราจะแซงก็ไม่กล้าแซงโยมเพราะเขาไม่ได้แอบข้าง นะต้องบีบแตรให้สัญญาณไฟกระพริบ นะ ให้เขาได้รู้ตัว เนี่ยถามว่าดีว่ารถเราเนี่ยไปไม่เร็วโยมถ้ารถอาตมาไปเร็วๆก็ เสยลงข้างทางแน่นอนนะ ถึงบอกว่าในช่วงเทศกาลอย่างนี้เนี่ยอันตรายในการขับรถขับลา การขับขี่บนท้องถนนเนี่ยประมาทไม่ได้โยมเพราะว่า อุบัติเหตุดังที่กล่าวว่าถ้ามันจะเกิดเนี่ยมันเกิดเพียงเสี้ยววินาที มันไม่ได้ใช้เวลานานเลยในการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งโยมเผลอแวบเดียว นะ เผลอแวบเดียวมันก็กลับกลายเป็นอุบัติเหตุที่ก่อให้เกิดความเสียหาย อย่างรุนแรงสำหรับบางครอบครัวนะอันนี้ก็ต้องเฝ้าระมัดระวัง ก็แล้วกันเอามาคติธรรมเช้านี้ซะหน่อยเนาะเอาแต่ก่อนอื่นเลยก่อนจะถึงคติธรรม นะขออนุโมทนาบุญกับคุณโยม นะสุทัศนี กงไกรลาศโยม ร่วมบุญมาด้วยจองเสา นะร่วมบุญจอง จะจองเสาหรือจองข้าวสารขอโทษ นะร่วมบุญข้าวสารมั้ง ข้าวสาร5 ถุงหรือไงเนี่ย นะ ถ้าจำไม่ผิดนั้นจะเหมือนเป็นข้าวสารไม่ใช่เสาเนาะเป็นข้าวสาร5 ถุง นะโยมสุทัศนีกงไกรลาศตัวนะบอกว่าร่วมบุญเคยร่วมบุญกับท่านตั้งแต่สมัยตอนที่ ทำโบสถ์นะบูรณะโบสถ์นั้นก็ได้มีโอกาสมาร่วมบุญ นะก็ขออนุโมทนาด้วยแล้วกัน นะกับโยม สุทัศนีเนาะกงไกรลาศได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันเอามาโยมคติธรรมเช้านี้ นะญาติโยมทั้งหลาย เดี๋ยวดูคติธรรมให้กับญาติโยม นะคติธรรมเช้านี้เป็นคติธรรมสั้นๆแต่มีความหมายโยมพูดถึงเรื่องของรอยยิ้ม นะไม่รู้ว่าเช้านี้โยมยิ้มหรือยัง นะโยมบอกตื่นมาจะยิ้มให้ใครยิ้มให้ตัวเองไง โอบกอดตัวเอง นะยิ้มให้ตัวเองหรือยังโอบกอดตัวเองหรือยังชื่นชมตัวเองหรือยังในเช้าของวันนี้ นะคติธรรมเช้านี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของรอยยิ้มญาติโยมทั้งหลาย เขาบอกว่ารอยยิ้มคือสิ่งที่ใช้สร้างมิตรภาพ โดยปราศจากต้นทุน นี่ แง่คิดมุมมองเช้านี้เขาบอกว่ารอยยิ้มคือสิ่งที่ใช้สร้างมิตรภาพ โดยปราศจากต้นทุน โยม อาตมาเห็นด้วยนะ รอยยิ้มเนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้สร้างมิตรภาพได้ดี โดยที่ไม่ต้องมีต้นทุนด้วยโยม ซึ่งใครก็สามารถที่จะสร้างให้เกิดมีได้ ในเรื่องของรอยยิ้มนี่นะ ทุกคนสามารถยิ้มได้ด้วยตัวของตัวเอง โยม นะถ้าหากว่ามีความสุขเกิดขึ้นจากภายใน เมื่อมีความสุขเกิดขึ้นที่ภายในเนี่ยมันก็สามารถผลิบาน เบ่งบานด้วยการแบ่งปันออกมาสู่ภายนอก ด้วยตัวของตัวเอง นั่นคือธรรมชาติ นะแล้วเมื่อใดก็ตามที่คนเราเนี่ยยิ้มให้กันโยม นะ ยิ้มให้กันโชว์ฟันยิ้มให้กันนี่ แหมมันเกิดมิตรภาพที่ดีนะ ไม่เหมือนหมานะโยมเอาตรงๆ <laughs> อาจจะเปรียบเทียบดูรุนแรงหน่อย ไม่เหมือนหมาสังเกตไหมหมาเวลามันยิ้มให้กันแยกเขี้ยวให้กันที่มันจะฟัดกันนะ มันขู่กันมันจะกัดกันเวลามันแยกเขี้ยวเห็นฟันกันเนี่ย มันจะกัดกันมันจะทะเลาะกัน นะสัตว์ต่างๆเนี่ยมนุษย์ก็เป็นสัตว์เหมือนกันแต่เขาเรียกว่าสัตว์ประเสริฐ นะสัตว์ต่างๆเวลามันแยกเขี้ยวแยกฟันให้กันเนี่ย มันจะฟัดกันโยม แต่มนุษย์เนี่ย เวลาแยกเขี้ยวแยกฟันให้กันเนี่ย มันกลับกลายเป็นการสร้างมิตรภาพอันงดงาม ให้กับโลกใบนี้ให้กับคนรอบข้าง ญาติโยมทั้งหลาย คนบางคนก็ยิ้มยากเหมือนกันนะ ทั้งๆที่รอยยิ้มมันสร้างได้ด้วยตัวเรา นะจึงกล่าวว่ารอยยิ้มเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างมิตรภาพ ญาติโยมทั้งหลาย นะใครที่ยิ้มเก่งๆสังเกตดูเถอะจะมีบริวารเยอะ มีบุคคลรายล้อมเนี่ยมากมายหลากหลาย แต่คนไหนลองสิโยม หน้าบึ้ง นะ เมื่อก่อนอดีตเจ้าวาดเคยกล่าวคำนี้อาจจะดูไม่สุภาพนะ ขออภัยนะผ่านสวทสุโขทัย คำกล่าวประโยคนี้ก็คือบอกหน้าย่นเป็นส้นตีนเลยเนี่ย <laughs> อันนี้นะหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดท่านเคยกล่าว บอกคนบางคนนี่หน้าย่นเป็นส้นตีนเลยอันนี้หน้าไม่รับแขกโยมมันก็ไม่สามารถที่จะสร้างมิตรภาพ ไม่สามารถที่จะสร้าง นะมวลมิตรทั้งหลายให้ลายล้อมเจ้าของได้ มันมีแต่การผลักไสไล่ส่งผู้คนที่อยู่รอบข้างเนี่ย ให้ออกห่างจากตัวเอง ถูกไหม ถามว่าคนหน้าบึ้งใครอยากจะเข้าใกล้นะอาตมาคนหนึ่งแหละ ถ้าหากว่าเจอใครที่หน้าบึ้งทำหน้าตึงดึงใส่เนี่ยโยม นะคนหนึ่งละที่ไม่อยากเข้าใกล้ เพราะมันเป็นพลังงานลบนะเราไม่อยากอยู่ใกล้คนแบบนี้ แต่ถ้าคนไหนหัวเราะเก่งๆยิ้มเก่งๆดูแล้วมีความสุข เราอยากจะเข้าใกล้เราอยากจะเสวนาด้วยอยากจะพูดคุยด้วย นะอยากจะคลุกคลีด้วย เพราะว่ารอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะเหล่านั้นเนี่ยมันสร้างมวลแห่งความสุขไม่น้อย ให้กับตัวเราให้กับคนรอบข้างของเราโยมนี่คือธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยมทั้งหลายที่เป็นท่านผู้ฟัง นะที่ฟังอาตมาอยู่ตอนเนี้ย ต้องฝึกเป็นคนยิ้มง่ายนะหัดยิ้มให้กับตัวเอง ยิ้มให้กับคนอื่นไม่ได้ก็ยิ้มให้กับตัวเองโยมโอบกอดตัวเอง นะตัวเรานี่สุดยอดที่สุดแล้วนะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านสุขผ่านทุกข์ ผ่านความเศร้าโศกเสียใจก็ผ่านมาแล้วความดีอกดีใจก็ผ่านมาเอาจริงๆเนี่ยโตมาขนาดนี้เราผ่านแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างมาในชีวิตของเรา นั่นคือประสบการณ์ชีวิตของเรา ดังนั้นจึงกล่าวว่าเรายิ้มให้ใครไม่ได้ก็ยิ้มให้ตัวเองโยมโอบกอดตัวเองชื่นชม ในความอดทนอดกลั้นความเก่งความสามารถของตนเองที่สามารถเติบโตมาถึงทุกวันนี้ได้ เนี่ยต้องชื่นชมตัวเอง นะ และยิ่งช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ใครต่อใครก็ปรารถนาสิ่งที่ดีที่จะให้เกิดขึ้นกับตัวเองและครอบครัว อันนี้เป็นความปรารถนาพื้นฐานของคนทั่วไป นะปรารถนาที่จะมีความสุขมีอายุยืนยาวนานนะมีโภคทรัพย์ นะมั่งคั่งร่ำรวยตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไป สิ่งเหล่านี้เป็นความปรารถนาของผู้คน นะแต่ระวังนะบางทีตั้งความปรารถนามากเนี่ยโยม มันก็จะไปเข้าล็อกอะไร ธุรกิจ นะธุรกิจช่วงสิ้นปี นะระวังเนอะ ถือโอกาสเตือนผ่านสวท.สุโขทัย นะที่บอกว่าพอเราไปปรารถนามากนะอยากมีสุขภาพดีมากๆอยากร่ำรวยมากๆอยากมีนั่นมีนี่มากๆไอ้ความอยากที่มันมากเนี่ยบางทีแทนที่มันจะได้มันกลับกลายเป็นเสียนะ ต้องระวัง ทำไมถึงอาตมาถึงบอกว่าแทนที่มันจะได้กลับกลายเป็นเสียโยมก็ พอช่วงสิ้นปีโยมคอยดูดิมันจะมี บางที่บางแห่ง ไม่ว่าข้างนอกหรือในวัดเนี่ย <laughs> โยม ขออภัยนะถ้าไปโตนที่ไหนก็ต้องขออภัยไม่มีเจตนาแต่ว่าต้องการให้คติแง่คิดมุมมองกับท่านผู้ฟัง นะ ยิ่งเรามีความต้องการมีความปรารถนามากเนี่ยบางทีเราจะกลายเป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อธุรกิจของความศรัทธาของความเชื่อโยม นะ เป็นเหยื่อทางธุรกิจของความเชื่อเมื่อเรามีความศรัทธาความเชื่อในสิ่งใดมากๆเนี่ย โดยเฉพาะสิ่งที่คนจะเชื่อในช่วงสิ้นปี ก็คือเรื่องของปีชง อันเนี้ย น่าเป็นห่วง นะเรื่องของปีชงปีนั้นชงกับปีนี้ชง 50% ชง 100% นะจะต้องสะเดาะเคราะห์ต้องแก้กรรมต้องสารพัดที่จะต้องทำอะโยม นะเอาจริงๆนะสำหรับอาตมาก็มองว่า ไม่มีใครมีอำนาจเหนือกรรม โยมกรรมนี่หมายถึงการกระทำนะ แทนที่จะแก้กรรมเนี่ยเปลี่ยนเป็นแก้พฤติกรรม จะมีประโยชน์กว่าโยม การที่เราจะไปเที่ยวเตะเที่ยว นะไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อไปแก้กรรม โยม ไปสถานที่ต่างๆเพื่อไปแก้กรรม นะให้ชีวิตตัวเองเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ไผมันจะแก้ให้กันได้โยมเรื่องของกรรมเรื่องของวิบากกรรม ไม่ต้องใครแม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยโยม ก็ยังต้องรับวิบากกรรม แม้แต่พระโมคคัลลานะเนี่ยโยมเคยฟังประวัติท่านไหมล่ะ พระโมคคัลลานะเนี่ยถือว่าเป็นพระ อริยสาวกที่ได้รับยกย่องว่ามีฤทธิ์มาก นะโยมเห็นพระปฏิมา อาตมานั่งบังเห็นไหมเนี่ยตรงข้างๆเทียนด้านหลังอาตมาถ้าใครชมผ่าน Facebook เห็นไหมมีพระนั่งพนมมืออยู่ ตรงข้างหลังอาตมาเนี่ย นะทั้งข้างอีกข้างหนึ่งก็เทียนบัง นะพวงมาลาบัง พระโมคคัลลานะเนี่ยได้รับยกย่องจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโยม ว่าเป็น อัครสาวกเบื้องซ้าย ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มากที่สุดในสาวกทั้งหลายทั้งปวง เคยฟังประวัติท่านไหม พระโมคคัลลานะนี่ได้รับยกย่องว่าเป็นสาวกที่มีฤทธิ์มากที่สุดในบรรดาสาวกทั้งหลายทั้งปวงแต่ไม่ได้มากไปกว่าพระพุทธเจ้า ญาติโยมทั้งหลาย รู้ไหมว่า ตอนช่วงบั้นปลายชีวิตของพระโมคคัลลานะเนี่ยตายยังไง โยม บั้นปลายชีวิตของพระโมคคัลลานะที่มีฤทธิ์มากเนี่ยโยม รู้ไหมว่าพระโมคคัลลานะตายยังไง โยมบางคนไม่ทราบ ก็ต้องบอกว่าพระโมคคัลลานะเนี่ยเป็นผู้มีฤทธิ์มากสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ โยมคิดดูมีอยู่สมัยหนึ่งถึงขนาดว่าเกิดทุพพิขาจารก็คือข้าวยากหมากแพงผู้คนอดอยาก โยม ผู้คนอดอยากเนี่ยพระโมคคัลลานะถึงกับทูลขอพระพุทธเจ้า ว่าจะพลิกแผ่นดินเพื่อเอาง้วนดินขึ้นมากินนะ ให้ชาวบ้านประชาชนผู้คนได้บรรเทาความทุกข์ยากลำบากถึงขนาดจะพลิกแผ่นดินโยม ความที่มีฤทธิ์มาก นะพระองค์ถามว่าแล้วเธอจะพลิกยังไง เธอจะเอาผู้คนไปอยู่ที่ไหน สัตว์เล็กน้อยใหญ่จะเอาไปไว้ที่ไหน นะท่านบอกว่าท่านจะเนรมิตฝ่ามือข้างหนึ่งเนี่ยเป็นที่อยู่ของผู้คนและใช้ฝ่ามืออีกข้างหนึ่งเนี่ยพลิกแผ่นดิน ดูยิ่งใหญ่ขนาดไหนโยมมาคิดดูสิเอา ใช่ไหม แต่บั้นปลายชีวิตของท่านเนี่ยกลับตายอย่างไม่งามโยม กลับโดนโจรทุบตาย พระโมคคัลลานะนะ พระโมคคัลลานะเนี่ยกลับโดนโจรทุบตาย ด้วยอะไรด้วยอำนาจแห่งกรรม ที่เรียกว่าอกุศลกรรมที่ตัวเองเคยทำไว้ในอดีตเนี่ยเคยทำร้ายพ่อแม่ ตนเอง โยม ด้วยวิบากกรรมผล ที่ตนเองกระทำในอดีตชาติเลยนะไม่ใช่ชาติปัจจุบันนะ ในอดีตชาติที่มันยังส่งผลมาถึงชาติปัจจุบันของท่านเนี่ยโยม มีโจร มาทำร้ายท่านถามว่าท่านรู้ไหม ท่านรู้นะว่ามีโจรมาทำร้ายท่าน ท่านพยายามหนีตั้งหลายครั้งโยม หนีเท่าไหร่ก็หนีไม่ได้ ท่านจึงใคร่ครวญดูว่าเนี่ยเป็นวิบากของท่านที่ท่านเคยทำไว้ท่านจึงยอมรับสภาพ ยอมรับวิบากนั้นให้กรรมมันให้ผล เนี่ยขนาดอัครสาวกเบื้องซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ได้รับยกย่องว่าเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายที่อยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าคู่กับพระสารีบุตรนะโยม ท่านยังหนีวิบากไม่พ้นเลย โยมลองนึกดูนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเอาแค่ตรรกะพื้นฐานแค่นี้ แม้แต่อัครสาวกที่ชื่อว่าพระโมคคัลลานะเนี่ยได้รับยกย่องเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย นะพระสารีบุตรอยู่เบื้องขวาพระโมคคัลลานะอยู่เบื้องซ้ายได้รับยกย่องว่าเป็นผู้มีฤทธิ์มากที่สุดในบรรดาสาวกทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่อดีตครั้งพุทธกาลจวบจนปัจจุบัน ก็ยังไม่มีสาวกรูปใด พระภิกษุสงฆ์รูปใดที่มีฤทธิ์เท่ากับพระโมคคัลลานะโยม ท่านยังหนีวิบากไม่พ้นเลย นะท่านยังโดนโจรทุบตายเลย ในสมัยที่ท่านเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเนี่ย โดนโจรทุบตายด้วยวิบากของท่านที่เคยทำกับพ่อกับแม่ของท่าน แล้วโยมลองนึกดูดิเนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ยจะมีแต่ละที่แต่ละแห่งเนี่ยแก้ปีชงไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น นะเสียตังค์199 399 499นะหรือทำอะไรก็ตาม นะวิธีการแก้กรรมนู่นกรรมนี่เสริมดวงชะตาให้ชีวิตดีขึ้นพ่นน้ำหมากขากเสลดนะเนี่ยโยม เยอะ จริงเป็นความศรัทธาของโยม แต่อาตมาอยากจะบอกว่าบางทีถ้าหากว่าโยมศรัทธาเยอะเกินไป จนลืมเอาปัญญามากำกับมันก็ทำให้โยมเสียทรัพย์ได้พอควรนะ ดังนั้นเนี่ย ช่วงปีใหม่โยม เปลี่ยนจากวิธีการแก้กรรมก็คือแก้พฤติกรรม ของตัวเรา ตั้งใจอยู่ในศีลในธรรมรู้จักการบำเพ็ญทาน รู้จักการรักษาศีลรู้จักการเจริญภาวนาเอาหลักสามหลักนี้ ไว้ใช้ในปี 2568 เอาแค่ทานศีลภาวนาสามสิ่งนี้ทำให้บริบูรณ์ตลอดปี โยมจงเชื่อมั่นได้เลยว่าปีนั้นทั้งปีโยมจะเป็นคนที่มีความสุข นะ ให้แง่คิดมุมมองไม่ได้ว่าตำหนิติโทษใครผู้หนึ่งผู้ใดแต่พูดถึงเปรียบเทียบมันจะมีธุรกิจค้าบุญในช่วงปีใหม่นี่แหละ สำหรับคนที่มีความเชื่อหนักๆเนี่ยก็จะเสียทรัพย์เยอะโยม นะบางทีไปอาบน้ำนู่นนี่นั่น เนี่ยเสียเงินเป็นร้อยเป็นพัน ก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น นะ อย่างที่บอกแหละโยมเชื่ออาตมาว่าตั้งมั่นอยู่ในศีล นะอยู่ในทานอยู่ในภาวนา รู้จักการแบ่งปันการเกื้อกูลให้แก่กันและกัน นะมีมิตรไมตรีจิตที่ดีให้แก่กันและกัน นะอย่างที่อาตมาประชาสัมพันธ์ไปนี่ก็ร่วมอาตมาได้นะ เนี่ยเริ่มต้นของปีโดยการให้ทานกับผู้พิการในจังหวัดสุโขทัย นะอาตมาบอกทางพัฒนาสังคมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคง ของมนุษย์หรือเราเรียกอักษรย่อว่าพม.นะว่าจะให้ข้าวสารเขา500ถุงเขาจัดกิจกรรมวันคนพิการสากลในวันที่14 มกราคม อาตมาก็ถือโอกาสเริ่มต้นปีโดยการมอบข้าวสาร ให้กับผู้พิการ500ครอบครัวในจังหวัดสุโขทัย นะผ่านพม.นะก็มีญาติโยมทั้งหลายร่วมบริจาคมานะอย่างที่อาตมากล่าวในตอนต้นรายการว่าคุณโยมสุทัศนีกงไกรลาศ นี่ก็ร่วมบริจาคมานะข้าวสารมา 5 ถุงมั้งมัน600เนาะใช่ไหม เมื่อจำผิดพลาดไงขออภัย นี่คือยกตัวอย่างว่าเราก็ถือโอกาสเนี้ยสร้างกุศลให้ตัวเองด้วยการแบ่งปัน ให้กับผู้คนในสังคม เนี่ยได้ผลจริงแล้วก็เกิดอานิสงส์จริงคนกินก็อิ่มท้องด้วยโยมสุขใจคนให้ นะเขาอิ่มเราสุขอะง่ายๆเนี่ยเปลี่ยนจากการเอาไปทำอะไรที่มันนั่นเอามาทำอย่างนี้ดีกว่าอาตมาว่าได้ประโยชน์ชัดเจน เนาะฝากญาติโยมไว้ ดังนั้นปีใหม่ไม่ต้องกลัวนะถ้าหากว่าใครบอกโยมปีชงปีนั้นปีนี้ โยมทำ3สิ่งที่อาตมาบอกก็คือรู้จักการให้ทาน รักษาศีล แล้วก็เจริญภาวนา3สิ่งนี้ถ้าโยมทำได้ไม่ต้องกลัวหรอกต่อให้โคตรชงอีกโยมเอาละวันนี้เวลาหมดเวลาท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร